เป่าได้บ่ เป่าอีก เป่าอีก เป่าลูกโป่งให้พ่อ เป่าลูกยังไง ปานก็เป่าลูกโป่งเป็ดวะ เป่าอีก เป่าอีก พ่ออยากได้ลูกโป่งเป่าให้แหน่เอาลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีก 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 มันสิแตกเด้อ มัดเป็นบ่
อันนี้เป็นรูปไม่รู้เต่าอีกแล้ว
ไหน ปาดบักหลายลูก
อันนี้จะเป็นงูเต่าเวียนตังอันนี้ดีเกียวอันนี้ดีม่วง
นี่เก่งแน่วะ
ดีเกียวดีม่วง
ไหน ไหนสีเขียวน่ะ ไหนสีม่วงน่ะ เอา
อ่ะ อะไร
ลูกโป่งมันบ่แม่นมันเน่าแล้วบ่ มันคือเหม็นแท้ ลูกโป่งมันเน่าแล้ว
บัตรนา
เอา มันคือเหม็นแท้ลูกโป่งแหม เป่า โอ้ยขี้มูก <laughs> ขี้มูกไปเอาผ้ามาเช็ดแหน่ขี้เดียดขี้มูกมาดา ไปเอาผ้ามาเช็ดก่อน โอ้ คือเป่าลูกใหญ่แท้วะ ปาด ไปก่อนนะ
นะ
บ๊ายบาย